สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเอ่อ YouTube ทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับผม ก็มีลูกค้าสอบถามมาหลายท่านนะครับ เกี่ยวกับวิธีการว่า เอะไป save regis แล้วทำไมมันไม่อยู่พอเวลาเปิดเครื่องปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ย มันกลับไปเป็นค่าดังเดิมอ่าจริงๆแล้วถ้า save ถูกวิธียังไงก็อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเลยนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงอ่าสมมุติว่าอ่าอันนี้รุ่น S นะฮะรุ่น S นะฮะรุ่น S ก่อน สมมุติว่าอ่าอันนี้เสียงที่หนึ่งนะครับ ดูก่อนนะครับว่ามันเป็น regis อะไรนะครับ อันนี้ regis ศูนย์สี่นะครับ แปลว่ารวมนะครับผม regis ศูนย์สี่ รวมแล้วก็เสียงที่หนึ่งคือออแกน ดี ห้าสิบ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้อ่าผมจะเปลี่ยนมาเป็น วาย ซี หกสิบ นะครับ ผมเลือก วาย ซี หกสิบ อ่าเสียงจะออกมาประมาณนี้นะครับผมกด Memory หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่เราจะ mem อ่าผมจะ mem ไปที่หมายเลขหนึ่งนั่นแหละ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้ เวลาเราจะให้มันจำนะครับผมกดเครื่องหมายบวกหรือลบหนึ่งครั้งนี่ครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องจะถามว่า current regis bank file นะครับ change จะ save change ไหม ให้กด yes นะครับ yes มันตรงกับตัว G นะครับ ตรงกับตัว G กดหนึ่งครั้ง อ่า มันจะขึ้นมาที่ cursor จะมาคำว่ารวมนั่นคือผมจะเอาไว้ที่หมวดของ regis รวมนะครับผม เห็นไหมครับ ทีนี้ให้สังเกตนะครับ มันจะมีปุ่ม save นะครับ รุ่นรุ่น S มันจะขึ้นว่าปุ่ม save ตรงนี้นะครับ มันตรงกับหมายเลขหกนะครับ กดเลยครับ กดที่หมายเลขหกตัวล่างนะครับ ผมเนี่ยลูกศรชี้ล่างนะครับ แล้วจะเห็นคำว่าปุ่มโอเคนะครับ นี่ครับโอเค มันอยู่บนลูกศรหมายเลขแปดตัวบนนะครับ ก็กดโอเคหนึ่งครั้ง แล้วเครื่องจะถามว่า name already exist อ่าชื่อมันมีอยู่แล้ว จะทำการ swap เข้าไปเลยไหมนะครับผมอ่า overwrite เข้าไปทับเลยไหม มันถามอย่างนี้นะครับผมก็กด yes นะครับ ทับเลยครับก็คือ F นะครับหนึ่งครั้งนะครับ มันอยู่ที่ตัว F นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ บนด้านขวานะครับนี่ครับ executing นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมอ่าทีนี้อ่าทีนี้นะครับ ลองกดเครื่องหมายบวกลบดูนะครับอ่าสี่เป็นรวมแล้วนะครับรวมนะครับ กดหมายเลขหนึ่งครับ เห็นไหมครับ จากแต่ก่อนมันเป็นเสียงออร์แกน ดี ห้าสิบ ตอนนี้ มันได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นเสียง วาย ซี หกสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นวิธีการนะครับที่เราจะ save ให้มันจำนะครับ ในกลุ่มของ Register Bank ครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ